ก็เพราะความจนบ่อนุญาตให้เราอ่อนแอ และความพ่ายแพ้ก็บ่ได้แปลว่าต้องมองมนหมอลำเสียงแคนเสียง เป็นวิตามินเสริมแรงดิ้นรนบ่ลืมให้เกียรติความจนเมื่อก้าวพ้นทางเดินกันดารบ่ลืมให้เกียรติความจนมีเขาแล้วน้ำกันทุกคน เมื่อจากไปบ้าน เดียวกัน
นี่คือนางเอกสาวก้อยชาลินี ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ขอบคุณแฟนๆ ขอบคุณความรักความอบอุ่นที่เป็นกำลังใจกับพวกเราสาวน้อยลำเพลินโชว์และนางเอกสาวก้อยชาลินีครับ
ก้อยชาลินีสาวน้อยลำเพลินโชว์สวัสดีค่ะ ป้าดพี่น้องให้กำลังใจหลายคือเก่านะคะพอมาดิ
สุดยอดอีหลีใครแม่นฝนบ่ตกป่านนี้ได้ย้ายสังกะสีแล้ว
ค่ะ แมนบอกค่ะ อะขอเสียงคนสิอยู่หอดเตยล่าเนี่ยจ้า น่ารักมากๆเลยนะคะ
แม่น่ารักที่สุดเลยครับผม
ค่ะ แม่ล่ะค่ะพ่อ
วันนี้ต้องออกตัวกับพี่กับน้องครับเนื่องจากสถานการณ์ครับบ่เป็นใจ
ค่ะ
และก็ทางด้านระบบเสียงครับตอนนี้ทางเอ่อเจ้าหน้าที่กับเพิ่นก็ให้ทีมงานกับพยายามปรับเสียงลดลงเนาะเอ่อเพื่อบ้านใกล้เรือนเคียงครับเอ่อปกติแล้วเมืองเอ่อ
แม่นค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตรงนี้
ค่ะ
เนาะอ่าบอวินเขาเนี่ยจะมีตั้งแต่อ่าแรงงานครับผมคนประกอบอาชีพอ่าเพิ่นเมื่อยแล้วเพิ่นก็อยากพักผ่อนนำ
อ๋อค่ะ ค่ะ จ้าแม่นอยู่จ้าพ่อ
ครับเพราะฉะนั้นก็เห็นอกเห็นทั้งนี้และทั้งนั้นใจให้กันครับผมอ่ะ
ค่ะ
ครับส่งความสุขต่อกันแล้วกันเนาะ
ค่ะพ่อ ม่วนกันต่อค่ะพี่น้องค่ะ ขอเสียงคนมักหมอลำอีกจักเทือหนึ่งนะจ๊ะ ฝันของอายมีไผเป็นนางเอกไหมเนาะ สวัสดีพี่พี่นางฟ้าด้วยนะคะ
สุดยอด
คนร้อยเอ็ดหน้าตาดีส่งเสียงได้แล้ว บอกว่าหรือยังไผนอได้นั่งตำแหน่งนางเอกที่คัดแล้วหนึ่งในสเปคนางเอกคนนั้นเป็นใครถามซื่อๆดอกว่าเพราะหูดีว่าตัวเหลือคงมีหลายผู้หญิงจนจนแถมเป็นคนผู้ให้คือน้องสิได้เป็นนางเอกอายบอ ละคบหลายคนกระดอ พอแล้วบ่น้อหัวใจ คนมาแขนมีหลายรายเลือกผู้ใด เป็นแฟน แท้ ป้อนหวานหวานจ้า ลองได้ลองซอยกันเด้อ ขอบคุณค่ะ พอหลอดมารับติบจ้าพ่อ ค่ะขอบคุณค่ะ บอกลาแค่ตอนก็แอบรออายุห่างใจนี้ขอฟังในแต่ละครั้งที่อายทักมาทักมาเธอเดิมคุยแล้วก็หายไปหลายเวลาป่านนั้นแล้วก็ยังอุตส่าห์แอบรักแอบรอแฟนหมอ เรื่องของเพิ่นไอ้เกินสองสามสี่ห้าต่างกับทางน้องนี่นะปิ่นในหาก็มีแต่เอินได้แต่จะบอจะบอจะบอทำพอเหลือเกินวันนี้เขาเป็นเอินหรือสิเอินได้แค่ คน คุย สวยหรือสึงสวยสวยและเธอสึงหรือสึงคนหัวล้วนเธอเรียกเป็นแค่อะไรเขายำได้จะส่งไอเลิฟยูมีพายุจังหัวมีเฮาผู้ตาหัวไว้สอดนาผู้อยู่ละว่าน้องทำน้อยเป็นสู้ปล่อยตา เฮาต้องมาโซ่ทางนี้ อยากถามอีหลีน้องมีสิทธิ์แน่บ่นะ เจ้าในตะกร้าหัวใจไอหลายคักเนาะ ให้คือนางเอกคันแล้วละบ่มีซื้อน้องบ่หากสงบ่คือละก็บอกกันแน่นอเพื่อเหตุใจ กัน โซให้กันโซโซละนั่งโซให้กันหากว่าสวรรค์ก็อนุญาตเป็นครูโซให้กันหากว่าความฝันน้องมันไกลสุดคู่โทษไหลสู่บอกกันแน่อยากหูแล้วคนหูบ่เธอ น้องแค่คนหนึ่งแม่นบ่ในหัวใจอายแต่อายรู้ไหมสำหรับน้องไอคือคนเดียวตั้งแต่หากันพ่อก็บอกคือต่อเดี๋ยวผู้ใดมาเกี่ยวหมดทั้งที่อายผู้เดียวน้องหักคนอื่นบอกเป็น คิดเห็นละคิดเห็นกันบ้างคิดเห็นละคิดเห็นกันบ้างอย่าหลอกให้มองถ้าน้องยังบ่แม่นบอกแฟนแฟนไอบอกแฟนแฟนบอกแฟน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 บอกแฟนแฟนไอบอกแฟนแฟนผู้ใดเป็นแฟนไอให้บอกมาผู้หญิงคนนั้นละเป็นน้องได้ไหมไอสิไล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 ไปน้องไผมาอยู่ในสเปค ตำแหน่งนางเอกนางจอม เออ เด้อ วันกันต่อค่ะมักอายพี่ไผ่บ่น้อ ขอบคุณค่ะ จำได้ค่ะไปกินเขาน้ำกันอยู่ ขอบคุณหลายๆค่ะขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ โสดชั่วคราวหรืออายเป็นเมาเมียเพอ ไม่นอเด้อคือจังไม่เท สบตา มาดแมนแมนอยากได้เป็นแฟนแน่ละว่า มองสายตามาสั่นเพราะว่าหัวใจโสดชั่วคราวหรืออายเป็นเมาแฟนเพอ มักแล้วเด้อ เอ๊ะอายเบาเป็นแฟนอยากลองจับแขนจับไหล่ถามทางใจว่าเป็นแฟนไผ ไม่